สวัสดีครับ จริงๆกะว่าจะทำวิดีโอช่วงบ่ายวันนี้ แต่ว่าเมื่อคืนมีเรื่องสำคัญแล้วก็น่าสนใจมากนะครับมาเล่าให้ฟังกัน ช่วงนี้ใน เอ็กซ์ ดอท คอม หรือว่า Twitter เนี่ยมีแต่ข่าวดีเบตนะครับระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดมาเจอแต่ฟีดของเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับที่เมื่อคืนมีการดีเบตระหว่างโจไบเดนแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ผลการโหวตหลังจากการดีเบตก็โดนัลด์ทรัมป์นำอยู่ประมาณสองประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ ของโจไบเดนได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีแต่คนห่วงสภาพของโจไบเดนนะครับเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะไหวนะครับด้วยอายุที่มากถึง แปดสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ หลายส่วนเลยที่โจไบเดนพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะจนโดนัลด์ทรัมป์ก็แซวว่าไม่รู้ว่าพูดจบประโยคว่ายังไงนะครับ ถ้าเกิดใครตามเรื่องคริปโตนะครับกับ เรื่องเกี่ยวกับประธานาธิบดีเนี่ยก็จะรู้ว่าเดิมคือทั้งโจไบเดนแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับก็เป็นแอนตี้คริปโตคือไม่เอาคริปโตกันหมด แต่ด้วยแนวโน้มที่คริปโตมาแรงแล้วก็โจไบเดนเองเนี่ยที่อยู่ฝั่งเดโมแครต คือเดโมแครตก็คือแอนตี้คริปโตอย่างมากอยู่แล้วนะครับ ทางประธานกลตสหรัฐหรือว่าทางประธาน SEC ก็คือแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยที่เรารู้จักกันดี ว่ากีดกันแล้วก็ฟ้องร้องเหล่าบริษัทคริปโตทั้งหลายเนี่ยครับรวมถึงคดีความกับ Ripple เองก็ด้วยนะครับ คือแกรี่เกนสเลอร์ก็เป็นฝั่งเดโมแครตเนี่ยแหละ แล้วก็ด้วยเทรนด์ที่มันมาด้าน pro คริปโตกันนะครับของคนอเมริกัน ก็เลยทำให้โดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยจากเดิมที่เป็นแอนตี้คริปโตก็กลับหลังหันมาเป็น pro คริปโตนะครับก็อาจจะด้วยเรื่องที่อยากจะได้คะแนนเสียงที่จะ มาเลือกตั้งสมัยนี้แล้วนะครับสมัยหน้านี้แล้วนะครับก็ก็เป็นไปได้นะครับอย่างที่เห็นว่าแกเองเนี่ยก็เพิ่งประกาศนะครับเปิดรับบริจาคเป็นเหรียญคริปโตนะครับรวมถึง XRP ด้วย ซึ่งผมเองก็ได้ทำวิดีโอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งเนี่ย ซึ่งก็จะเลือกตั้งกันปลายปีนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับทางแกรี่เกนสเลอร์เองก็อาจจะหลุดออกจากตำแหน่งได้นะครับถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยหน้านี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่า ปีหน้านี้น่าจะเป็นปีที่ดีของคริปโตนะครับเพราะว่าอุปสรรคนะครับของทางกลตแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยก็อาจจะหมดไปนะครับรวมถึง XRP เองก็ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องที่เป็นบวกกับทางคริปโตทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะมาบรรจบกันพอดีสำหรับปลายปีนี้ต้นปีหน้านะครับ กลับมาเรื่องสำคัญที่จะพูดถึงในวันนี้ก็เรื่องผลการตัดสินนะครับในกรณีเชฟรอน หลายคนนะรวมถึงผมเมื่อก่อนก็ไม่ไม่รู้เรื่องนี้นะครับ คือคดีเนี่ยสิ้นสุดจากศาลสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คดีเชฟรอนเนี่ยที่ว่านี้ก็คือการที่ศาลสูงสุดนะครับ ให้อำนาจศาลรัฐบาลกลางในการตัดสินถึงขอบเขตอำนาจของหน่วยงานรัฐได้นะครับ อันนี้ก็จะรวมถึงอำนาจของหน่วยงานกลตสหรัฐด้วยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลตสหรัฐหรือว่า เซก เนี่ยมีขอบเขตอำนาจครอบคลุมการควบคุมนะครับ รวมถึงการฟ้องร้องบริษัทคริปโตด้วยหรือเปล่า เพราะว่ากลตสหรัฐหรือว่า เซก เองนะครับเขาบอกว่าหน่วยงานเขาเองเนี่ยมีสิทธิ์ในการควบคุมและดูแลเรื่องคริปโตนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีกฎหมายที่ชัดเจนครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนมันยังไม่มีคริปโตเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยทางกลตสหรัฐเขาก็บอกเขามีขอบเขตเขามีอำนาจในการที่จะควบคุมดูแล ในส่วนของคริปโต เพราะว่าคริปโตมันเป็นหลักทรัพย์ลักษณะนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ หน่วยงานกลตสหรัฐก็จะลำบากมากขึ้นในการที่จะพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองนะครับ หน่วยงานตัวเองมีขอบเขตในการดูแลคริปโตจริงหรือเปล่า และถ้ามีเนี่ยมีขอบเขตแค่ไหนนะครับ ถึงจะเป็นการเรียกว่าการดูแลถึงผลประโยชน์ของผู้ที่มาลงทุนในหลักทรัพย์หรือว่า Security ที่ทาง เซก เองเนี่ยชอบพูดถึงแล้วก็ชอบฟ้องร้องบริษัทคริปโตในปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องราวนี้ก็เกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะครับกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนก็คือทาง เซก ทางกลตสหรัฐเนี่ยเอาอีกแล้ว คือได้ฟ้องร้องกับทาง Consensys นะครับ ซึ่งผมพูดในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือว่าทางทางที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ย เซก ก็เพิ่งออกมาบอกว่าจะเลิกตามเลิกเอาเรื่องกับทาง Consensys แล้ว แต่นี่ก็กลับมาแบบกลับลำมาแบบที่ไม่มีใครคาดคิดว่าทาง เซก เนี่ยจะ ฟ้อง Consensys อีกนะครับ คืออธิบายเกี่ยวกับ Consensys ก่อนให้ฟังกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่า Consensys เองนี่ก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เน้นการพัฒนาบริการบนบล็อกเชน Ethereum นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับทาง อี ที เอช ทาง Ethereum นะครับ จนถูก เซก เนี่ยฟ้องร้องก่อนหน้านี้ แต่ว่า ก็ประกาศว่าจะไม่ติดตามเอาเรื่อง Consensys เรื่องนี้ต่ออีกนะครับ ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ Consensys เนี่ย หลายคนคงรู้จักกันดีก็คือตัว metamask นะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยใช้นะครับ โดยเฉพาะกระเป๋า DeFi นะครับ แล้วก็ใช้ในการพวกซื้อขายเทรดเหรียญต่างๆนะครับ ทั้งบนเชนของทาง บี เอส ซี Binance Smart Chain แล้วก็ Ethereum Chain นะครับ ผมเองก็ใช้ MetaMask Wallet เหมือนกัน ก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ เซก เนี่ยเขาฟ้องร้อง Consensys เรื่องที่ MetaMask เนี่ย ทาง SEC บอกว่าจำเป็นจะต้องลงทะเบียนกับทาง SEC เพราะว่าเป็น Security Broker นะครับ คือต้องมาลงทุนมาลงทะเบียนกับ SEC ว่าเป็น Security Broker หรือว่านายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ให้ถูกต้องตามกฎหมายของกลตสหรัฐนะครับ ซึ่งทาง MetaMask เองนั้นไม่ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้อง ก็เลยโดน SEC เนี่ยเล่นงานนะครับ ก็ทาง Consensys นะครับในเรื่องของ Staking คือทาง SEC บอกว่าการ Staking นั้นนะของทาง MetaMask เนี่ยมันเป็นการจัดการที่เกี่ยวข้องกับ Security หรือว่าหลักทรัพย์โดยตรง พูดง่ายๆก็คือการ Staking ก็คือเหมือนกับการที่เปิดให้นักลงทุนนะครับ เอาทรัพย์สินเอาสินทรัพย์เนี่ยมาฝากมา stake ไว้ โดยมีความคาดหวังว่าจะได้รับผลตอบแทนจาก การ staking นี้ ซึ่งอาจจะเป็นเหรียญ ETH หรือว่าเหรียญอื่นๆ คู่คู่เหรียญ อื่นๆนะครับบน Ethereum Chain นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ จะเข้าข่ายของคำว่า Security หรือว่าหลักทรัพย์ที่จะต้องมีการขออนุญาตจากทาง SEC ก่อนนะครับ คือถ้าให้บริการพวกนี้ก็คือจำเป็นจะต้องมาลงทะเบียนกับทางกลตสหรัฐให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะ stake ได้นะครับ ไม่สามารถจะ staking ได้เนี่ย ซึ่งการ stake ก็เป็นหัวใจของ proof of stake ซึ่งทาง Ethereum เองเนี่ยก็เปลี่ยนจาก proof of work มาเป็น proof of stake นะครับ ก็จะทำให้มีปัญหากับคนที่จะต้องการเอาเหรียญเนี่ยมา stake กับเครือข่าย Ethereum อย่างแน่นอนนะครับ ช่องทางที่บริษัทหรือนักลงทุนจะมาลงทุนจะมา stake กับทางเครือข่าย Ethereum นั้นก็น่าจะน้อยลงนะครับ นักลงทุน เอาเหรียญมา stake ไม่ได้แล้วเนี่ยก็มันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ Ethereum Chain เนี่ยอาจจะมีการใช้งานน้อยลงนะครับทำให้ค่าธรรมเนียมหรือว่า Gas Fee เนี่ยสูงขึ้น มันไม่ใช่เฉพาะ Ethereum นะครับที่ต้องระวังเขาบอกไว้แล้วนะครับว่า SEC กลตสหรัฐเนี่ย เล่นงาน Proof of Stake ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเหรียญอื่นๆที่ใช้หลัก เครือข่ายอื่นๆที่ใช้ Proof of Stake ก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครยังไม่รู้เรื่อง Proof of Stake Proof of Work เนี่ยก็ลองกลับไปหามีคนทำวิดีโอไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ จริงๆ เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับเครือข่ายของ Ethereum นะครับที่จะเป็นคู่แข่งหลัก แล้วก็อาจจะเป็นต้นเหตุของการฟ้องร้องของ Ripple XRP เนี่ยแหละ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ศาลตัดสินแล้วว่า XRP ไม่ได้เป็น Security นะครับ แล้วก็ Ripple net หรือว่า XRPL ก็ไม่ได้เป็น Proof of Stake ด้วยนะครับ คือหลักการของ Ripple net หรือ XRPL เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Ledger แทนนะครับ คือค่อนข้างที่จะเป็น Centralized ที่มีการให้ทางบริษัทหรือองค์กรต่างๆเนี่ย สามารถจะมาให้บริการโดยมีผลตอบแทนให้กับทางบริษัทนะครับ อย่างล่าสุด เอส บี ไอ ญี่ปุ่นนะครับ ก็มาเป็น XRPL Validator ให้กับทาง Ripple นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้ถือ Ethereum ไม่ได้ถือ ETH นะครับ ไม่ได้ซื้อถือ ETH นะครับ ก็ คงต้องมาตามต่อกันนะครับ ว่าเรื่องราวของ Ethereum จะเป็นยังไงต่อนะครับ อันนี้โดนอีก Consensys โดนอีกคดีหนึ่งนี่ก็ปวดหัวเลยนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ฟังเกี่ยวเรื่องเกี่ยว Ethereum นะครับ อยากฟังอยากให้กลับไปฟังนะครับ ก็มีใน episode อย่างเช่น episode ยี่สิบเอ็ด episode ยี่สิบสาม แล้วก็ episode ยี่สิบหก นะครับ ลองมีเวลาลองกลับไปฟังดูนะครับ ก็สนุกดี ครับ ก็คือมันก็ดูเหมือนว่านะครับ SEC ก็อาจจะไม่ได้เอาต่อ ตามต่อเรื่อง Ripple แล้วหรือเปล่านะครับ แบบไปโฟกัสเรื่องอื่นนะครับ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าคดี Ripple เนี่ยไปถึงศาลสูงนะก็น่าจะเป็นผลลบ สำหรับ SEC ซะมากกว่านะครับ มากกว่าการที่จะยอมจบคดีกันที่ศาลชั้นต้นเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งก็จะทำให้อย่างน้อยก็ดูว่า SEC เนี่ยจะได้รับชัยชนะจาก Ripple ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เหมือนว่าทาง SEC ก็จะมาโฟกัสกับคดีอื่นๆแล้วมากกว่าคดีของ Ripple หรือเปล่าในลักษณะนั้นนะครับ เรื่องถัดไปก็เป็นเรื่องของ FUD นะครับจาก Coindesk ครับ ซึ่งมา FUD XRP อยู่เรื่อยๆนะ Coindesk เนี่ย ก็เรื่องที่ล่าสุดก็เรื่องที่ศาลตัดสินว่า XRP ไม่ได้เป็น Security นะครับ ใครที่ตามข่าวจาก Coindesk เนี่ยก็ให้ขอให้อ่านแบบระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่า ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินแล้วว่า XRP ไม่ได้เป็น Security ในตลาดรองนะครับ ใน Secondary Market อันนั้นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Coindesk เนี่ยพยายามที่จะเบี่ยงเบนบิดเบือนนะครับ ให้ดูเหมือนว่าเรื่องราวยังไม่จบไม่ชัดเจนว่า XRP เป็น Security ไม่ได้เป็น Security นะครับ ก็ คืออาจจะต้องการวิวจากคนคลิกเข้ามาอ่านหรือลักษณะว่าเหมือนกับแบบมีคน back อยู่ต้องการ back จากคู่แข่งหรือเปล่านะครับ ยังไงก็อาจจะไม่มีใครบอกได้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเชียร์พวกกระดาน Exchange ข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็ที่นี่เลยครับ Bitrue นะครับ ก็ออกมาที่ว่าจะ ไม่ว่าจะ bear หรือ bull เนี่ยก็จะอยู่เคียงข้าง XRP เสมอนะครับ ก็ปากหวาน ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ ดูวิดีโอ episode สี่สิบห้า ก่อนหน้านี้นะครับ อยากให้กลับไปดูเหมือนกันนะครับ ก็ มีรับรองมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างแน่นอนครับ สามารถที่จะกดหน้าต่างลิงก์วิดีโออันซ้ายเนี่ยครับได้เลยนะครับ กดลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์ครับ อยากฝากคอมเมนต์ไว้ หรือจะคุยเรื่องอะไรกัน อยากให้ทำอะไรนะครับ ก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ